สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับ นี่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมมาเล่น map นี้นะครับ มันเป็นคลิปแรกที่ผมมาเล่นแบบนี้เพราะว่าไอเกมโปเกซาก้าที่ผมเล่นมันมันน่าเบื่อนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งมันก็แค่ให้ผมทำแค่ภารกิจรายวันอะไรแค่นั้น มันก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วว่าผมก็เลยมาหาอะไรเล่นใน Roblox แล้วผมก็ไปเจอ map นี้นะครับ เพราะว่าคนมันเล่นเป็นแสนเลยนะครับ แล้วก็เห็นยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เขาก็เล่นกันเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็เลยอยากเล่นบ้าง ผมก็เล่นตั้งแต่วันอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็เวลก็ได้แค่พันกว่าๆเองนะครับ ผมก็ทำแค่ผลตื่นพระ แล้วก็ electric แค่นี้เองนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับไอ electric นี่มันจะเป็นแค่ วี หนึ่ง นะครับ อันนี้ผลพระก็ทำแค่ตื่นแค่ skill แปลงร่างเฉยๆครับ วันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาทำเผ่ามนุษย์ เอ้ยไม่ใช่เผ่ามนุษย์เงือกเผ่าฉลามหรือเปล่า เพราะมันเขียนมา Shark วี สาม นะครับ ผมก็มาคุยกับไอคนเนี้ยนะครับ มันชื่ออะไรไม่รู้ครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้ผม ให้ผมถ้าถ้าจะทำ quest ให้เสร็จ เอ้ยถ้าจะทำเผ่า วี สาม ต้องให้ผมไปตีเจ้าทะเลให้ตายก่อนนะครับ ไปสู้กับเจ้าทะเลให้ตายนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่ไดมอนด์โจสอยู่นะครับ ทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะตรงกับต้นไม้ใหญ่นี่เลยนะครับ มันจะตรงกับโรงงาน แล้วก็จะมาข้างหลังต้นไม้ใหญ่นี่นะครับ แล้วก็จะลงไปตรงนี้ปุ๊บ เราลงไปตรงนี้แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับ จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ มันจะตรงกับโคลอเซียมนะครับ ทุกคนดูง่ายๆเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรอเจ้าทะเลเกิดนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะตีไหวหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะตีไหวหรือเปล่านะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะตีไหวไหม เพราะว่าเวลแค่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเอง แต่ผมคิดว่าไม่น่าไหวหรอกนะครับ เดี๋ยวไปเรียกเรือกันเลยดีกว่า Blox Fruits ผมก็เห็นคนเล่นกันเยอะเลยนะครับ ประมาณกี่แสนคนนะสี่แสนห้าแสนได้ ผมก็เลยมาเล่นนะครับ มันน่าสนใจดีนะครับ และภาพมันมันก็ค่อนข้างที่จะสวย แต่ก็ไม่ไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้นครับ มันเหมือนแบบมันเป็นเกมแนว พี วี พี แล้วก็แนวฟาร์ม เอ้ยผิดอันนี่หว่า มันก็เป็นแบบเวลาเราเวลตันมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วมันก็มีทำแค่ไม่กี่อย่าง ส่วนใหญ่เขาก็ไป พี วี พี กันแค่นั้นนะครับ ไม่ไม่ก็ไปช่วยเพื่อนฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปหาอะไรตีไปตีเจ้าทะเลไปตีบอสต่างๆในเกมนะครับ อ่าตรงไหนอะอยู่ตรงนี้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมา เอ เอฟ เค รอเจ้าทะเลตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเกาะหนวดดำหรือเปล่านะครับ เราเดี๋ยวผมจะไป เอ เอฟ เค ใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราไป เอ เอฟ เค ตรงเกาะหนวดดำเนี่ยนะครับ มันจะมันจะเกิดง่ายนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าเกิดภายใน ห้า นาที สิบห้า นาที ขั้นต่ำนะครับ มันจะหยุดประมาณนี้ ผมจะไปรอประมาณตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราขับเรือไปเลย ผมก็ตีไปประมาณหกตัวแล้วนะครับ ก็ตีไม่ได้สักตัวเลยนะครับ แบบตายทุกรอบเลยนะครับ รอบนี้ผมมาแก้มือ แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจะลองตีดูนะครับ รอบนี้รอบที่เจ็ดไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับ เขาให้ผมไปคุยกับ เอ้ยเขาให้ผมทำ วี สาม เพราะว่า วี สาม เขาบอกว่ามันเป็นเป็นแบบเป็นเผ่า shark ที่เป็นแบบมันเท่ามัน วี สาม แล้วมันจะเป็นคุณภาพดีนะครับ มันจะคุณภาพดี ผมไม่รู้มันดียังไงนะครับทำ วี สาม แต่ว่าทำไว้ก่อนดีกว่านะครับทำไว้ตั้งแต่เว็บน้อยๆ เราอาจจะแบบเป็นโหดก็ได้นะครับ อาจจะแบบโหดเรื่องฟาร์มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรอประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติมันเป็นเรือมาเดี๋ยวผมจะเสกเรือใหม่เลยนะ ผมโคตรเกลียดไอ้พวกเรือแบบที่มันมากันสามลำแล้วก็มาตีผมนะครับ ผมไม่ชอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเสกใหม่ดีกว่านะครับ ถ้ามันมา โอเคครับ เดี๋ยวผมก็รอยาวๆเลยดีกว่านะครับ ผมจะเร่ง speed คลิปนะครับ โอเคครับทุกคน มันเกิดแล้วนะครับเอ้ยเอ้ย เพลงอะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคน เมื่อกี้มันเกิดแล้วนะครับ เอ้ย ตอนนี้เกิดแล้วนะครับ โหสะดุ้งเลย มันเกิดแบบโผล่ขึ้นมากระทันหันนะครับ โห เนี่ยผมโคตรเกลียด skill นี้เลย ไอ้ skill มันฉีดเราเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะตีไหวหรือเปล่านะครับ โห โดนฉีดอีกแล้ว อ้าวมุดน้ำโอเค ได้เวลา ผมรอ skill นี้ อึ๊บ ปัง โอเค โดน ปึ๊บ ผมก็จะแบบพยายาม dash รอ skill นะครับ ผมจะไม่หยุดนิ่งๆ โอเค เขาหลบอีกแล้ว หนึ่ง สอง ปึ๊บ ขึ้น นี่ผมจะต้องแบบมีเทคนิคเออๆของผมหน่อยนะครับ เพื่อแบบไว้ใช้ในการตี ปึ๊บ อันนี้ผมก็พยายามหลบ skill ที่มันยิงมาแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เฮ้ย โอเค หลบได้ เฮ้ย ผมเริ่ม น่าจะเริ่มแบบเริ่มตีได้แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะตี แต่ไม่รู้ผมจะตีมันตายหรือเปล่านะครับ มันค่อนข้างที่แบบ มันค่อนข้างที่จะแรงสำหรับผมเลยนะครับไอตัวเนี้ย เอ้ย ผมจะเปิดฮาคิทำไม มุดน้ำดิ มุดน้ำ ผมอยากให้มันมุดมามากครับตอนเนี้ย โอ้ย โดน ปึ้ง น่าจะตีไหวอยู่นะรอบเนี้ยนะครับ เพราะว่าที่ผมตีมาตอนนั้นผลพระผมมันยังไม่ตื่น มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะตียากนะครับ เพราะว่ามันเขาบอกว่าถ้าผลพระมันตื่นแล้วนะมันจะยิ่งอึดนะครับ แต่มันจะไม่ได้บวกเลือด แต่มันจะยิ่งอึดนะครับ ผมเลยทำผลพระดีกว่า อันนี้คืออะไร ผมก็เลย เอ้า โอเค มุดน้ำ ผมเลยตัดสินใจที่จะทำผลพระดีกว่านะครับ เพราะว่า มัน เอ้ย ผลทำผลพระตื่นแค่ skill เดียว เพราะผมไม่ได้ทำแบบตอนนี้ยังไม่ได้เน้นผลครับ ตอนนี้เน้นหมัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าใช้หมัดในการฟาร์มนะครับ โอเค โอเค มันเลยเลยมันเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เลือดมันนะครับ เดี๋ยวเราตีเลยเลย เฮ้ย รอบนี้ไหวอยู่นะครับเนี่ย โอ้โหที่ผมตีมาตอนนั้นมันแบบมันยังไม่ได้พระตื่นไงแล้วก็ผมก็ไปเจอคนที่กำลังลงดันอยู่พอดี ผมก็พิมพ์ในเกมไปว่า ใครต้องการลงดันนะครับ ผมก็เขียนไป แล้วก็คนอังกฤษเขาก็บอกว่ามีมี แล้วเขาก็ถามผมว่าต้องการใช่ไหม เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาแบกผมให้นะครับ เขาก็เลยแบกผมให้ แล้วเขาบอกว่าต้องการดันอะไร ผมก็บอกต้องการดันพระนะครับ ผมก็เลยพอบอกว่าต้องการดันพระ ผมเขาเขาก็บอกว่าให้เอาผลที่ผมมีนะครับ เอามาเอามาให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาซื้อดันพระให้ เอาตาย โอเคเดี๋ยวเขาแล้วเขาก็จะซื้อดันพระให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแบกผมเข้ามาประมาณสองคนครับ อีกคนนึงผลพระ อีกคนนึงจะเป็นผลเงานะครับ ผมเขาก็แบกผมประมาณไม่รู้ว่ากี่รอบนะครับ อันนี้ผมผมลงเองนะครับ แต่ว่าใช้เวลาประมาณกี่นาที โอ้โหรอบประมาณเจ็ดแปดเก้านาทีเลยนะครับ ได้เงินม่วงนิดเดียวเองนะครับ ลงมันเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงเนี่ยแบบเพลินๆอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็แบกผมแล้วผมก็ทำผลพระตื่นแบบเนี่ยนะครับ หน้าตาอย่างนี้เลย ผมก็ทำตื่นจนได้นะครับ ผมก็เลยขอบคุณเขาแต่ก็ไม่ได้แอดเพื่อนอะไรเขาไป พอทำอะไรเสร็จก็เลยแยกย้ายกันนะครับ แต่ว่าผมแต่ว่ามันมีประโยชน์นะครับ ถ้าผมทำ วี สาม ได้เนี่ยนะครับ มันจะดีต่อการฟาร์มของผมมากๆเลยนะครับ มันจะดีต่อการเดินทางหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่ามัน วี สาม มันดียังไงนะครับ ก็จากนั้นนะครับ ผมก็มาที่เกาะใหญ่ก่อนนะครับ พอมาเกาะใหญ่แล้ว ผมก็มองไปที่ต้นไม้ใหญ่มันตรงที่ Diamond Joe Diamond Joe นะครับ มันจะเกิด แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงหลังต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเราจะไปคุยกับไอ้คนที่มันเป็นพี่น้องกับไอ้ อาร์ ไอ พี อินดานะครับ เขาจะเป็นพี่น้องกับ อาร์ ไอ พี อินดา น่าจะเป็นแอดมิน น่าจะเป็นแอดมินหรือเปล่านะครับ คนที่ชื่อ อาร์ ไอ พี อินดา นะครับ เนี่ยนะครับ เรามาตรงนี้ แล้วเราก็ มาอยู่ที่ทานตะวันตรงเนี้ย ตรงไหนนะ เอ่อ ตรงไหนวะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ทุกคนดู มันจะตรงกับตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ตรงนี้พอดีปุ๊บ แล้วเราก็มาที่ตรงที่มันตรงกับกล่องปุ๊บ ตรงนี้นะครับ มาดูทุกทิศเลย แล้วเราก็ลงมาข้างล่าง เนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบขั้นหินลงมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ จะลงแบบจะสองขั้นมันจะลงมา เราก็มาตรงขวามือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปเลย นี่นะครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ เราก็มาคุยกับไอ้หัวทอง เอ้ยหน้าทองเนี่ยนะครับ แล้วก็มาคุยกับเขาเลยนะครับ เขาก็ถามอะไรเรา ผมก็แปลไม่ออกหรอกนะครับ เขาก็ให้เราใช้ตังค์สองล้านในการทำเผ่า วี สาม นะครับ ทุกคนครับ ถ้ามันมีเสียงพัดลมก็ขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าพูดอะไรนะครับ เอ้ยไม่รู้ว่าเขา เขาเอ้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ผมก็บางคำศัพท์ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็กด play ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราทำ วี สาม แล้วนะครับ นี่ทุกคนพอเวลา วี สาม เนี่ยมันจะมีครีบตรงนี้ออกมาด้วย โอ้โหโคตรเท่เลย มันจะมีครีบตรงนี้ออกมาด้วยนะ แล้วก็ข้างหลัง ตอนแรกมันจะมีแค่ข้างหลังใช่ปะแล้วตรงนี้มันก็มีเพิ่มมาแล้วนะครับ อันนี้คืออะไร water body คืออะไรอะ เราลองดูก่อน เฮ้ย ได้ new title unlock ด้วย เราได้ชื่อใหม่มา ฉายาใหม่หรือเปล่า ไหนลองดูดิ อ๋ออันนี้มันเหมือนจะเป็น agility แบบเหมือนเผ่าอื่นหรือเปล่า มันจะแบบพอเวลาเราใช้มันจะวิ่งไว มันจะแดชไว อ๋อ มันก็มีประโยชน์งี้เองทำเผ่า วี สาม ก็เดี๋ยวผมจะทำ วี สี่ นะครับ ต่อไป ผมว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า point นะครับ ให้มันครบ ให้มัน ให้มันได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพดาบนะ เพราะว่าผมจะเล่นสายดาบนะครับ ตอนนี้มีอะไรมาบ้างอะตอนนี้ มีอะไรมาบ้าง ตอนนี้มีอะไรมาบ้างวะเนี่ย เฮ้ย มีผลน้ำแข็ง บาเรีย เฮ้ย มีผล control มาด้วย ผลของรอ แต่ว่าผมไม่เอานะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสุ่มผลก่อนนะครับ ว่าได้อะไร สุ่มได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ผลควัน เฮ้ย ผมขอลงดัน ดันสักรอบหนึ่งดีกว่านะครับ ก่อนปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวไปลงดันก่อนดีกว่า น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้อธิบายในการทำ วี สาม นะครับ ทุกคนก็ไปดูคลิป เอ่อ คลิปของคนอื่นนะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันทำยังไงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กักนะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้จริงๆนะครับว่า ขั้นตอนการทำ วี สาม มันต้องไงนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องทำอะไรอีก แดงน้ำเงิน เขียว น้ำเงินนะครับ โอเค เปิดได้ละ ทุกคนก็ต้องไปดูคลิปคนอื่นนะ เพราะว่าผมอธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แล้วก็ผมตั้งใจจะมาแค่หาตามหาเจ้าทะเลแล้วก็ จะ จะมาแค่หาแค่นี้นะครับ มาทำผล เอ้ย มาทำเผ่า วี สาม แต่ก็สุ่มผลได้พอดีเลย งั้นเดี๋ยวผมก็จะ เอ่อ จะมาลงดันก่อนปิดคลิปดีกว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ดันอะไรดีง่ายๆ ถ้าดันง่ายๆ ที่มันไม่ค่อยสตันเรา ดันไฟจะได้ไหมเนี่ย ผมลองดูดันไฟแล้วกันนะครับ จะไหวไหมอะ ลองดูดีกว่า ปึ๊บ ถ้าเล่นกากเล่นโหดยังไงก็ เอ้ย ถ้าเล่นกากก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่นะครับ ก็ไม่เคยเล่นแบบนี้นะครับ มามาทุกคน เดี๋ยวผมจะมาไปแปลงร่างก่อน จะไหวไหมเนี่ย มันจะไหวอยู่นะ ผมก็ตีไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ ขั้นแรกมันอาจจะแบบกากๆหน่อยนะไอ้พวกนี้ ค่อนข้างที่จะบอบบางนะครับ แต่ก็แรงอยู่เหมือนกันครับ ถ้าตีเราโดน เวลาผมเล่นผมก็จะซิกแซกนี้นะครับ โอเค ผมทำเผ่าเผ่า วี สาม ไปแล้วก็จะดีขึ้นมากว่าเดิมหน่อย คุณภาพตัวละครผมก็จะดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ผมว่าผมก็จะเก็บเงินม่วงนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าผมสุ่มผลได้แต่ละครั้ง ผมก็อาจจะโซโล่ดันได้ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ นานกว่าคนอื่นๆเขานะครับ โอเค ไปก่อนต่อไปได้แล้ว ไปเลยดีกว่านะครับ จะไปลีลาครับ เดี๋ยวมันได้ ถ้ามันเกินหลังห้านาทีมันจะได้น้อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าถ้าหลังห้านาทีจะได้เงินม่วงน้อยหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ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 ผมก็ตีไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เวลาผมเล่นผมก็ใช้ step เดิมเลยนะครับ ก็แค่ dash ไปเรื่อยแล้วก็ต่อยต่อยต่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะดีตรงที่มันจะตีเราไม่โดนนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็จะมีโดนบ้างนะครับ เนี่ยผมก็จะโดนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผมจะไปเกาะเกาะต่อไปหรือว่า เคลียร์เกาะเสร็จแล้วแล้วก็ไปเกาะต่อไป มันก็จะรีเลือดให้ผมนะครับ ผมก็จะรีเลือดไประหว่างที่ dash ไปว่ายน้ำไปอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะรีเลือดให้ผมไปเลยนะครับ ก็จะดีตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเผ่า วี สี่ นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงนะครับ แต่ละเผ่าก็จะทำไม่เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขนะครับ เอ่อ แต่ละเผ่ามันไม่รู้ว่ามันมีกี่เผ่าหกเผ่าหรือเปล่า มันก็จะทำไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติเราจะทำขั้นสาม แต่แค่ว่ามันน่าจะมาที่เดียวกันหรือเปล่านะครับ เหมือนมีคนเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราจะทำ วี สาม เนี่ยมันต้องมาที่เดียวกัน แต่ว่าเงื่อนไขในการทำมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แบบให้เราไปฆ่าตัวนู้นตัวนี้ให้เราไปทำอย่างงู้นอย่างนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สถานที่ที่เราต้องไปรับ quest เนี่ยเหมือนกันนะครับ ทุกคนขอผมขอโทษเสียงเมาส์ด้วยนะครับ มันจะเพราะว่าไมค์มันไม่ได้ตัดเสียงดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมถ้าผมไปเอาโปรแกรม ถ้าผมไปซื้อเอ้ยไปโหลดอะไรที่มันตัดเสียงผมเสียงมันจะแบบอู้อี้อู้อี้นะครับ ผมก็เลย ให้มันเสียงมีเสียงเมาส์ติดมานิดหน่อยดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติผมไปโหลดโปรแกรมที่มันตัดเสียงมา มันจะแบบเสียงมันจะแบบไม่ค่อยได้ยินนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เรื่องไมค์นะครับ เฮ้ย มี skill เจอเริ่มเจอไอ้พวกเล่นไฟแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็ตีไปเรื่อยเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ ก็ใช้เวลาสองนาทีนะครับ ผ่านมาสามดันสองดันนะครับ สามหรือสองน่าจะสาม อันนี้ไม่รู้อันที่เท่าไหร่ อันนี้อันที่สามต่อไปอันที่สี่นะครับ โอเค ไปอันที่สี่ได้แล้ว ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวไปลีลานะครับ ไปกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะใส่เป็นหมวกของ เออลูฟี่นะ เพราะว่ามันแบบมันบวกบวกหมัดมา สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะดีต่อการฟังของผมด้วยนะครับ มันจะได้แบบตีแรงๆเลยนะครับ เฮ้ย ทำไมมันมี skill อะไรเป็นแบบเม็ดๆออกมาด้วย ปึ๊บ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  ตอนแรกผมจะทำเผ่ากูลนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะทำเผ่ากูลเขาบอกว่ามันโหดแค่ตอนกลางคืน ผมก็เป็นคนที่ชอบสีฟ้าก็เลยทำเผ่า shark ไปเลยดีกว่านะครับ มีตรงไหนอีกอะนี่ตรงนี้ตรงนี้ คลิปมันอาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมีอะไรให้ทำผมก็จะทำนะครับ จะได้ไม่เสียเปล่านะครับ โชคดีที่วันนี้ตีเจ้าทะเลวันนี้ได้แก้มือแล้วนะครับ หลังจากที่โดนตบมานานนะครับ เฮ้ย อะไรอะ ทำไมผมขยับไม่ได้ อุ้ย โอเค ได้หนึ่งตัว ตัดไปหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป น่าจะได้ไปเกาะต่อไปแล้วมั้ง หรือเปล่า อาจจะ น่าจะอันนี้ก็ไปเกาะ โอเค ไปเกาะต่อไปแล้ว จะไหวไหมเนี่ย เกาะสุดท้ายละ ใช้เวลาประมาณสี่นาทีเพื่อแบบเพราะว่ามันเริ่มที่สิบสองนาที น่าจะจบประมาณหกนาทีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอ้ก็เริ่มมีตัวใช้ skill ไฟแล้ว เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรแรง โอ้โดนเต็มๆเลยนะครับ โคตรแรงอ่ะ อ๋อไม่ใช่แล้ว ผมว่าโดนในนี้นิ้วเนี่ยน่าจะโดนลาวานี้ ผมน่าจะโดนลาวาไปด้วยมันเลยแบบแรงนะครับ มันเลยดูแรง น่าจะจะไหวไหมเนี่ย กดตัวอะไรมันถึงจะมี จี ที อ่ะ ไอ ปึ๊บ เฮ้ยโหผมตี damage เป็นแสนสามเลยครับ ตีแบบตีรวมๆกัน โอ้แต่บอสมันอึดมากเลยนะเนี่ย บอสโคตรอึดเลย อึดมากๆอะสำหรับผม ผมถ้าลงกันหลายคนก็อาจจะไวกว่านี้หน่อยนะครับทุกคน โอเคโอเค มันจะตายแล้วมันเริ่มเลือดแดงแล้ว เฮ้ยมันผมเห็นอะไรแวบๆ น่าจะมีตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเต็มๆเลยอันนี้ ดอกนี้นะครับทุกคน มามา มันเกิดใหม่เรื่อยเลย โอ้ยนี่ก็โคตรอึดเลยอะ ไอ้นี่ก็ยังอึดเลยตีโหเสียเวลามากตีพวกเนี้ย แต่ถ้าถ้าผมถ้าสำหรับผมมันเสียเวลาก็ไม่ลงดีกว่านะครับ แต่ว่ามันได้เงินม่วงครับ มีผลประโยชน์ ไปเอาตัวนู้นก่อน ไอ้นี่มันเนียนนะครับ ไอ้นี่มันเนียน โอเคครับ ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะตัวนี้ โอเค จบแล้ว เอ้า จบแล้วนะครับ อุ้ย โอเคครับ จบแล้ว ได้มา หนึ่งพัน นะครับ มี ห้าพันห้าร้อย แล้ว โอเคครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอโทษถ้าผมพูดอะไรไม่ดีหรือว่า เออเล่นอะไรไม่ไม่ขัด เอ้ย ถ้าเล่นอะไรมันขัดใจทุกคนก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ